ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fairy Tale Friend วันนี้เสนอตอน หนังสือแห่งเวทมนต์ณห้องสมุดที่เงียบสงบเต็มไปด้วยหนังสือนับพันเล่มที่เรียงรายอยู่บนชั้นวาง แจ็คเดินผ่านชั้นวางหนังสือ
วันนี้จะหาหนังสืออะไรอ่านดีนะ
เขาสังเกตเห็นหนังสือเก่าเล่มหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่บนชั้นที่สูงสุด หนังสือเล่มนั้นมีฝุ่นเกาะหนาเหมือนไม่เคยมีใครหยิบมาอ่านเป็นเวลาเนิ่นนาน
นี่มันหนังสืออะไร ทำไมดูเก่าจัง
แจ็คสนใจจึงปีนขึ้นไปหยิบหนังสือมาดู แจ็คดูปกหนังสือ เขาเห็นแต่อักษรแปลกประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขาคิดในใจและมีท่าทีหงุดหงิดเล็กน้อย
ฉันอ่านไม่ออกเลยอักษรนี้มันแปลกประหลาดจริงๆ
แจ็คเห็นหนังสือมีฝุ่นเกาะจึงนำผ้าที่ติดตัวมาเช็ดทำความสะอาดหนังสือเสียก่อน เขาตั้งใจว่าเดี๋ยวจะลองเปิดอ่านดู แต่เมื่อเขาเช็ดทำความสะอาดเสร็จ หนังสือเกิดมีแสงวิบวับปรากฏขึ้น แจ็คตกใจ
โอ้โหอะไรกันเนี่ย เผลอไปกดโดนปุ่มอะไรเข้าหรือเปล่า ไม่ได้การละ เอาไปไว้ที่เดิมดีกว่า
ด้วยความตกใจแจ็คนำหนังสือกลับไปคืนที่เดิมและเขารีบออกจากห้องสมุดเพื่อกลับบ้าน ระหว่างออกจากห้องสมุดแจ็คคิดในใจ
แปลกจังหนังสือเล่มนั้น ไว้พรุ่งนี้ค่อยกลับมาดูอีกที
บ้านของแจ็คอบอุ่นและเงียบสงบ แจ็คทักทายพ่อแม่ของเขาก่อนที่จะเดินขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นสอง
สวัสดีครับผมกลับมาแล้วนะ
ห้องนอนของแจ็คเรียบง่าย มีโต๊ะเล็กๆที่มักใช้เป็นที่อ่านหนังสือ แจ็คเหลือบสายตาไปที่โต๊ะพร้อมความประหลาดใจ
แปลกจัง หนังสือเล่มนี้มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ
แจ็คค่อยๆเดินไปที่โต๊ะอย่างระมัดระวัง แล้วเปิดหนังสือ ทันใดนั้นก็มีแสงวิบวับปรากฏขึ้น ภายในหนังสือปรากฏภาพชายสูงอายุผมขาวและมีเคราที่ยาว
หนูน้อย ข้าขอบใจเจ้ามากที่ช่วยทำความสะอาดให้หนังสือของข้า ต่อไปหนังสือนี้จะอยู่กับเจ้า เจ้าอยากได้อะไร อยากไปที่ไหนหรือทำอะไร จงเขียนลงบนหนังสือเล่มนี้ แล้วทุกอย่างจะเป็นจริง
แจ็คตกใจแต่เขาก็ยังมีสติจึงเอ่ยถามชายในหนังสือว่า
ท่านชื่ออะไรเหรอครับ แล้วทำไมต้องให้หนังสือเล่มนี้กับผม
ข้าชื่อไฟริโอดอร์ถ้าเจ้ามีอะไรสงสัย เจ้าจงเอาหนังสือนี้มาเช็ดทำความสะอาด แล้วข้าจะออกมาช่วยเจ้า
แจ็คสองจิตสองใจ ใจหนึ่งอยากเอาหนังสือไปคืนที่ห้องสมุดอีกใจหนึ่งก็อยากลองตามที่ชายชราในหนังสือบอกแก่เขา
เอายังไงดีนะ จะเอาไปคืนไว้ที่เดิมดีไหม อยู่ๆก็มีใครไม่รู้โผล่ออกมา เป็นหนังสือผีสิงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แจ็คนั่งอยู่ในห้องนอนมองหนังสือด้วยความลังเล เขาคิดในใจ
ชื่อไฟริโอดอร์เหรอ ท่านไฟริโอดอร์บอกว่าทุกอย่างที่เขียนลงไปจะเป็นจริง งั้นลองเขียนดูละนะ
แจ็คหยิบปากกาเขียนลงในหนังสือ ไปบ้านมิโกะ วงแหวนวิเศษปรากฏขึ้นและดูดตัวเขาเข้าไป วงแหวนเปิดออก แจ็คตกลงมาที่บ้านมิโกะอย่างแรง
โอ๊ย ลงมาแบบนี้เจ็บนะ คราวหน้าถ้าจะเปิดเตือนกันหน่อยสิ
มิโกะเห็นแจ็คตกลงมาจากวงแหวนจึงถามแจ็ค
แจ็ค เธอมาได้ยังไงเนี่ย
มันเป็นเพราะหนังสือเล่มนี้ ทุกอย่างที่เขียนลงไป จะเป็นจริง
หลังจากแจ็คเล่าเรื่องหนังสือ มิโกะก็ลองเขียนบางอย่าง และทันใดนั้น พวกเขาก็ปรากฏตัวที่ทะเล
ชัยโย เรามาทะเลแล้วไปเล่นน้ำกันเถอะ
แจ็คและมิโกะเล่นน้ำอยู่พักใหญ่ ด้วยอากาศที่ร้อน แจ็คอยากหาอะไรเย็นๆกินดับความร้อน
ร้อนจัง หิวน้ำด้วย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
แจ็คเขียนอะไรบางอย่างในหนังสือ และไอติมสองอันก็ปรากฏขึ้น
ดีจังเลย หายร้อนไปเลย
หลังจากเล่นน้ำจนเหนื่อยมิโกะต้องการกลับบ้านไปทำการบ้าน แจ็คจึงใช้หนังสือเวทมนต์อีกครั้งเพื่อกลับบ้าน
นี่มันเหลือเชื่อมากหนังสือเล่มนี้
ใช่ มันเหลือเชื่อมากเลยแจ็ค
วงแหวนพาแจ็คและมิโกะกลับมาถึงบ้านของมิโกะในขณะที่บิ๊กเจและเอ็กซ์บังเอิญเดินมาเจอพอดี บิ๊กเจสงสัยจึงถามแจ็ค
เฮ้ยแจ็คทำได้ยังไงเนี่ย
นี่มันหนังสือวิเศษ ถ้าเขียนอะไรลงไป มันจะทำตามที่เราเขียนเลย
จริงเหรอ เอามาให้ลองหน่อยสิ
บิ๊กเจแย่งหนังสือจากมือแจ็คและเขียนลงไป เขียนเสร็จวงแหวนได้ปรากฏขึ้น และดูดทั้งสี่คนเข้าไป วงแหวนเปิดออกที่ร้านขายของชำของหมู่บ้าน บิ๊กเจกับเอ็กประหลาดใจ เอ็กพูดว่า
ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย
บิ๊กเจเองก็ประหลาดใจแถมสนุกจึงบอกกับเอ็ก
เราลองไปสถานที่อื่นๆกันเถอะ
แจ็คกับมิโกะมองหน้ากันเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่ทันความมือไวของบิ๊กเจเสียแล้ว พวกเขาเดินทางไปสถานที่ต่างๆ เช่นสวนสนุกสวนสัตว์และโรงหนัง สุดท้ายมิโกะได้พูดกับบิ๊กเจ
บิ๊กเจ เราต้องกลับบ้านทำการบ้านแล้วนะ เราจะมัวเล่นแบบนี้ไม่ได้ กลับเถอะ
บิ๊กเจได้ยินมิโกะบอกเช่นนั้นจึงใช้หนังสือเวทมนต์ส่งมิโกะกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน มิโกะหันไปหาแจ็คแล้วขอบคุณ
ขอบคุณนะแจ็ค เจอกันพรุ่งนี้
มิโกะเข้าบ้านไปแล้วแต่แจ็คยังยืนรอหนังสือ แต่บิ๊กเจยังไม่คืนแล้ววิ่งหนีไปกับเอ็กแจ็คจึงจำเป็นต้องกลับบ้าน แจ็คเดินกลับบ้านและคิดในใจ
หวังว่าบิ๊กเจจะไม่ทำให้เกิดปัญหานะ
บิ๊กเจกับเอ็กเขียนให้หนังสือพาไปในสถานที่ต่างๆ บางครั้งก็ไปโผล่แกล้งให้คนตกใจ เล่นเพลินอยู่นาน ฟ้ามืดแล้ว บิ๊กเจชักเริ่มหิวข้าว
ฉันหิวแล้วกลับบ้านกันเถอะ
บิ๊กเจจึงใช้หนังสือพากลับบ้าน ทันทีที่บิ๊กเจถึงบ้านก็เห็นแม่กำลังโกรธ ถือไม้เรียวอยู่ในมือ แม่หันมาเจอบิ๊กเจ บิ๊กเจยังไม่ทันพูดอะไรก็มีเสียงตุ๊บตุ๊บตับตับพร้อมกับเสียงบ่นของแม่
ไปไหนมาบิ๊กเจ นานแบบนี้ไม่ต้องกินข้าวปลากันแล้ว แล้วนั่นหนังสือของใคร ไปเอาของใครเข้ามาอีก
เอ็กเห็นสถานการณ์ไม่ดีรีบวิ่งกลับบ้านไปก่อน ในขณะที่แจ็คกลับถึงบ้านแล้ว แจ็คนั่งอยู่ในห้องบ่นพึมพำว่า
บิ๊กเจไม่น่าแย่งหนังสือไปเลย ใช้แล้วก็ไม่ยอมคืน
หลังบ่นจบเสียงของแม่ก็ดังขึ้น
แจ็คแจ็คมีเพื่อนมาหา
แจ็คเดินลงมา ภาพที่เห็นคือบิ๊กเจในสภาพตาเขียว หัวโน ขี้มูกไหล แล้วบิ๊กเจก็พูดกับแจ็ค
แจ็คเราเอาหนังสือมาคืน
แจ็ครับหนังสือแล้วขอบใจบิ๊กเจ
ขอบคุณนะ แต่เธอไม่เป็นไรแน่นะ
บิ๊กเจเดินร้องไห้ออกจากบ้านไป แจ็คเดินขึ้นไปบนห้องแล้วเช็ดหนังสือ ทันใดนั้นไฟริโอดอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น เขายิ้มยิ้มแล้วบอกกับแจ็คว่า
บิ๊กเจได้รับโทษของเขาแล้ว โทษที่แย่งของของคนอื่น
แล้วไฟริโอดอร์ก็หายไปในหนังสือ แจ็ควางหนังสือไว้บนโต๊ะ ล้มตัวลงนอนแล้วหลับไป ในเวลากลางดึกของคืนนั้นเอง มีลมพัดแรงที่หน้าต่าง หนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะเปิดขึ้นทีละหน้า ละหน้า จนไปหยุดที่หน้าหน้าหนึ่ง มีแสงเรืองรองบนหนังสือ จากหน้ากระดาษเก่าๆค่อยๆมีภาพหนึ่งชัดขึ้นมา ภาพปริศนานั้นคืออะไร และเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ของแจ็คหรือไม่ โปรดติดตามในตอนต่อไปของเรื่อง หนังสือแห่งเวทมนต์
ติดตามตอนต่อไปเพื่อดูว่าการผจญภัยครั้งใหม่นี้จะนำพาแจ็คไปสู่ที่ไหน หรือทำอะไร เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ